ทุกคนรู้จัก DJลำยองไหมมาสนุกกันดีกว่าพวกเรา เราอยู่บ้านเป็นคนเดียวเปิดเพลงให้มันดังสนั่นไปเลยสุดๆไปเลย ลำยอง เปิดเพลงเสียงดังโดนตีเฮ้ยโดนตีแล้วสวยแล้วทำไงดีวะ เฮ้ยคิดออกละคาบไม้เนี่ยไม้ที่จะใช้ตีคาบไปทิ้งไปทำลายก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันมาเจอหยิบไม้ฟาดอีกเจ็บต้องทำลายทิ้งไปไปเฮ้ยไม้นี่มันอันตรายมากนะ ถ้ายังมีมันอยู่ต้องมีหมาอีกหลายชีวิตโดนตีด้วยไม้นี้ปล่อยเอาไม้ยองยองจะทำลายปล่อยปล่อยปล่อยลำยอง เอาไปไม่ได้ก็ทำผิดก็ต้องโดนตีดิเอ้ยทำผิดก็ต้องโดนตีทำไมมานี่ไม่ให้ก็บอกแล้วไงว่าอันตรายทำลายทิ้งมันทำลายทิ้งมันอยู่นะ ถ้ามันยังอยู่อ่ะพ่อต้องเอามาตียองอีกเราจะต้องจัดการมันจัดการตรงนี้นี่ปล่อย มานี่เลยมานี่เลย DJลำยองสนุกมากนักใช่ไหมโดนตีแน่เปิดเพลงเสียงดังเฮ้ยอะไรวะแค่เปิดเพลงเสียงดังแค่นี้มันผิดมากเหรอก็มันสนุกอะมันสนุกมันคึกคืนมันต้องเปิดให้เสียงดังมันจะได้เร้าใจไงเฮ้ยผิดขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยบอกว่ามานี่ไงมานี่ไงเปิดเพลงเสียงดังข้างบ้านด่าหมดแล้วมาโดนตีไม่โดนตีใช่ไหมได้ลำยองไม่โดนตีกันขึ้นรถเลยไปไปไหนจะพาไปไหนไปวัดไงมาสิเดินมาเฮ้ยตียองเถอะได้โปรดไม่อยากไปมาเดินมาเร็วๆบอกว่าไม่ไปไม่ไปไงได้โปรดยองไม่ไป ยองไม่ไปวัดเอาไม้มาตียองเลยโอ้